ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับการติดตั้งเครื่องเสียงครับผมครับร้านจุ้นจ้านครับในเมืองชัยภูมิครับผมครับตัวนี้ก็เป็นตลาดเลิศนิมิตรครับผมครับก็เป็นหนึ่งร้านที่เรามาติดตั้งเครื่องเสียงครับร้านก็ถือว่าโหดมากในการติดตั้งระบบเห็นไหมครับฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเห็นไหมครับฝั่งนู้นลึกไปนู้นครับลึกไปนู้น ดูเวทีครับนี่ โอ้โหบอกเลยว่าเป็นการติดตั้งระบบที่งงมากครับเพราะว่าเห็นไหมครับทีมตู้ก็ต้องขยับซ้ายขยับขวาเพื่อต้องการสเกลที่ต้องการครับเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยคนฟังแค่นี้ครับนี่ แต่นี้เราต้องบิดเสียงไปซ้ายไปขวาครับผมเนี่ยโจทย์อีกหนึ่งโจทย์ที่เราคำนึงถึงครับนี่ก็กำลังเปลี่ยนสเกลครับเปลี่ยนสเกลตู้ใหม่อยากให้ดักลงอีกเพราะว่าผมต้องการให้เสียงอยู่ในพื้นที่เท่านั้นครับไม่อยากให้ออกไปข้างนอกครับผมครับแล้วก็ โทนการฟังเสียงเนี่ยก็ถือว่ายากมากครับผมฟังเสียงยากมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ย พื้นที่มีแค่นี้แล้วก็พื้นที่ ออกด้านข้างนะครับก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ลำบากทีนี้เสียงที่ได้ก็ต้องฟังละเอียดฟังสบายแบบนั่งกินเหล้าชิลครับวันนี้ก็ลูกค้าก็ทำเป็นคล้ายๆเป็นผับเป็นบาร์ประมาณนี้ครับผมครับจะเป็นฝรั่งส่วนใหญ่ในการนั่งกินเหล้าประมาณตรงนี้ที่ลูกค้าว่านะครับผมครับเห็นไหมครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังตั้งตู้ครับเห็นไหมครับวิธีอยู่นี่แต่ตู้หันไปนู่นครับเพราะว่าการฟังอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับอันนี้ก็จะหันมาฝั่งนี้อีกนะครับเป็นจุดที่ยากในการติดตั้งของทีมงานเราเหมือนกันครับผมครับ เนี่ยองศาตู้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากครับผมครับเราต้องตั้งองศาตู้เนี่ยคือเอาง่ายๆต้องลงตามพื้นที่ที่เราต้องการโดยที่ไม่ให้มันเสียพลังงานทิ้งนั่นเองครับผมครับนะครับไม่ใช่ง่ายครับการตั้งองศาตู้ถ้าองศาไม่ได้เนี่ยทิศทางเสียงก็ไม่ได้ทำให้มันเสียพลังงานทิ้งเนี่ยเอาง่ายๆในร้านเนี่ยเรามันจำเป็นต้องเปิดแรงต้องเปิดแบบเบาๆเคลียร์ๆครับผมครับแล้วก็คนมานั่งกินนั่งฟังเนี่ยจะพูดกันรู้เรื่องแล้วก็ฟังเสียงเพลงรู้เรื่องด้วยนั่นคือโจทย์หลักสำหรับการติดตั้งในร้านอย่างนี้นะครับผมครับคือตัวเนี้ยอันนี้ก็คือบาร์แขนตัว 1,390 เรานะครับเห็นไหมครับนี่ ถือว่าสามารถทำได้หลายงานมากครับนี่เห็นไหมครับรูหลายรูเราสามารถขยับปลามันเอียงซ้ายขวาได้ครับเป็นหนึ่งสินค้าที่บริษัทแนะนำนะครับ 1,390 บาทเท่านั้นครับตอนนี้เราก็ใช้งานบาร์ตัวนี้อยู่นะครับผมครับ นี่ทีมงานก็กำลังหาองศาตู้ที่แท้จริง ดีแล้วดีแล้วที่โลกต้องการนี่แหละมันเนี่ย นี่องศาที่แท้จริงคือพื้นที่ที่เราต้องการเนี่ยคืออยากให้เสียงตกแค่ตรงนี้นะครับตกแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงหน้าเวทีเท่านั้นครับไม่อยากให้เสียพลังงานทิ้งครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยนี่ครับเนี่ยทำไมผมไม่อยากเสียพลังงานทิ้งเพราะว่าเราต้องการไม่ให้เปิดแรงครับเปิดเบาเนี่ยคนอยู่นี้ก็สามารถฟังเสียงได้ครับแล้วก็นั่งฟังกินเหล้าได้ครับผมครับคือบรรยากาศกินเหล้าเนี่ย คือถ้าบรรยากาศชิลๆเนี่ยแบบนั่งชิลๆผมบอกเลยว่าโอ้โห กินสบายแบบละมุนแล้วก็รู้สึกว่าได้บรรยากาศในการกินครับผมสว่างแน่นอนสำหรับคนนั่งกินท่านก็เสียงดีครับผมครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จครับผมก็จะพาฟังระบบเสียงครับผมก็ว่าเป็นยังไงครับตอนที่มาเราหันไปฝั่งโน้นครับทีนี้ฝั่งโน้นลูกค้าจะปิดกระจกครับ ก็เลยหันมาฝั่งนี้ครับก็เลยเป็น ยากพอสมควรเพราะว่าเวทีมันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็พื้นที่การฟังก็อยู่ซ้ายอยู่ขวาเนี่ยมันเป็นการออกแบบระบบที่ยากพอสมควรครับอันนี้เราก็จัดการครับหันไปฝั่งนู้นหนึ่งชุดครับผมครับแล้วก็อยู่ฝั่งนี้หนึ่งชุดครับผมตามจริงอ่ะมันต้องหันมาอย่างนี้ครับผมครับ <laughs> แต่นี่ก็ขัดหลักทฤษฎีนิดหน่อยครับอย่างตู้เบสนี่ที่ผมว่าเนี่ยลูกค้าเขาอยากได้เทอร์โบครับตามจริงผมจะมาตินพวกตู้หน้าเปิดให้แต่ลูกค้าต้องการแนวเงี้ยแล้วก็โซนบ้านเราครับเขาชอบแนวแข็งอย่างนี้ครับแบบกระเดื่องตึกๆเนี่ยก็ถือว่าแรงแล้วสำหรับโซนบ้านเราครับผมครับทั้งระบบไฟครับไฟแล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยไฟก็ โอ้โหพันผสมครับผมไฟที่เรามาให้ทั้งมือหนึ่งมือสองผสมกันครับนี่ตามงบลูกค้าแล้วก็จัดไปครับตามลูกค้าต้องการครับสำหรับระบบไฟระบบเสียงในที่เดียวกันครับไปฟังเสียงครับผม
เดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล แต่ว่าไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ไหน หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี้ ไม่อยู่ตรงนี้มารักที่จะมา ประชัน โอ้แม่ยามค่ำขอแค่พบเธออีกสักครั้ง อยากบอกให้รู้ว่าคิดถึงเธอ จากกันคืนนั้นเธอเอามือถือของฉันติดมือไปด้วยตั้งใจ ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนลม ใจหนึ่งดวง มันคิดไม่ไกลกว่านั้น อยากมีความ แม้ว่าเราเลิกกัน แต่ใจมันเสมอ ก็ใจมันรัก รักเธอจนสุดหัวใจ รู้แล้วว่ารัก รักคือการให้ ให้เธอไป ไม่เคยหวังได้ตอบแทน ถึงฉันจะเสีย สิ่งที่หวงแหน หากว่าแม้จะทำร้ายใจตัวเองก็ตาม จากกันไปเพียงแค่กายแต่ว่าใจจะไม่จากกันให้เธอรู้ไว้ว่าฉันมันเสมอ ถึงแม้ว่าเราเลิกรา แต่ไม่ได้เลิกรัก
และหาร้านไหนครับที่ยังขาดเครื่องเสียงอย่างนี้ครับเราก็สามารถไปดูหน้างานไปติดตั้งระบบให้ลูกค้าเลยครับต้องการเสียงแนวไหนฟังสบายฟังแบบกระแทกเราก็สามารถคัดสรรในบทครับผมสำหรับ เครื่องเสียงอย่างนี้แล้วก็ระบบไฟอย่างนี้ครับผมครับพร้อมติดตั้งพร้อมดูแลให้บททุกอย่างครับผม